สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวถังซานนิวเวิร์ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะก็วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง ไอ ดี ของวันกันนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะว่าผมเองก็เล่นถังซานมาตั้งแต่แบบเปิดเกมเลยนะฮะแล้วก็รู้สึกชอบเกมนี้มากๆเพราะว่าภาพพี่แกสวยจริงนะครับถึงแม้ว่า จะเล่นบ้างไม่เล่นบ้างก็เถอะนะฮะเออก็วันนี้นะครับผมมารีวิว ไอ ดี ของตัวเองนะครับผมเป็นตัวของพญาหงส์เพลิงอสูรกันนะฮะผมเล่นเป็น main หลักเลยนะเพราะผมชอบอาชีพนี้มากมัน spam damage ได้ค่อนข้างที่จะแรงนะครับแล้วก็เพิ่งมีการอัพในเรื่องของสหายเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมได้ตัวของหลงหลงแล้วทุกคนโอ้โหน้ำตาแทบแตกคือหลงหลงเนี่ยเป็นตัวแจกนะครับผมซึ่ง คือเวลาที่เราเล่นภารกิจนะครับผมไอ้พวกกิจกรรมกิจกรรมอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีการแจกแบบพวกหลงหลงหรือพวกอะไรพวกนี้เข้ามาแซมใช่ไหมมันจะมี quest หนึ่งถ้าจำผมจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นการแจกตัวของหลงหลงมั้งลืมไปแล้วว่ามีว่าเป็นอะไรบ้างที่มันจะให้เรา login ครบประมาณเจ็ดวันปะทุกคนอ่ะเราจะได้ตัวของตัวสหายหลงหลงมานะครับซึ่งเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าดีมากๆนะผม <laughs> เพราะว่าแบบผมเปิดหาหลงหลงนานมากไม่ได้เลยทุกคนไม่ออกเลยจนแบบฉันเหนื่อยกับแกมากหลงหลงนะฮะฉันพักผ่อนดีกว่าเงี้ยผมเปิดหาหลงหลงอ่ะโคตรนานทุกคนไม่ได้ครับผมจนได้ตัวฟรีมานะครับอันนี้คือเป็นตัวสหายที่ผมแบบชอบมากๆนะก็มีการตั้ง deck ไว้ อ่า deck แรกเนี่ยเป็น deck สายเอ่อสายแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าสาย ซี ซีนะครับเอามาเล่นในการเคลียร์ monster ที่แบบเป็นการแบบไต่จำลองนั่นเองนะครับก็จะเป็นตัว ซี ซี นะครับผมเน้นแบบ ซี ซี เป็นหลักนะครับแล้วก็ตัวของลงหลงเนี่ยเอามา support เอามา healing นั่นเองนะครับแล้วก็เอ่อ comp comp สองเนี่ยจะเป็น comp เจาะแบบ damage เน้น damage เลยนะครับไม่มี support เน้นเจาะอย่างเดียวนะฮะแล้วก็ comp สามเนี่ยก็จะเป็น comp ที่แบบมีการแบบเจาะบวกกับ ซี ซี นิดนึงแต่ว่าจะมีการเอาตัวของตูกุปอออกไปนะครับแล้วก็เอาตัวของหลงมาแทนนะครับเพื่อจะเป็นการเจาะเวลาที่ไปเจอกับพวกบอสอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมอ่าก็มีอัปเดตเข้ามานะครับผมตอนนี้ตัวของจูจูชิงของเราเนี่ยพลังคะแนนเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบแปด เค นะครับผมแล้วก็สามดาวอยู่นะฮะแล้วก็ตัวของหมาฮงจิ้นเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เค อันนี้ก็สามเอ่อสามดาวนะครับแล้วก็ตัวของเอ่อไต้มู่ไปเนี่ยพยายามจะดันขึ้นสามดาวอยู่แต่ว่าตัวของ ไอเทมทะลวงเนี่ยมันยังไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าเปิดไม่ได้สักทีนะผม <laughs> พยายามเปิดหาสหายนะแต่เปิดไม่ได้อันนี้ก็ตัวของตูกูปอนะครับผมก็อยู่ที่สองดาวนะครับพลังอยู่ที่ แปดสิบสอง เค นะครับแล้วก็ตัวของลงหลงนะครับผมพลังอยู่ที่ แปดสิบสอง เค แล้วก็สองดาวเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้พยายามจะ <coughs> อัพดาวให้เป็นสามดาวทุกตัวนะครับแบบขั้นต่ำนะครับที่เหลือผมยังไม่ได้อัพเลยนะที่เหลือผมไม่ได้อัพเลยนะครับดอกเบญจมาศเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็เลยไม่ไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าตัวของวัตถุดิบมันหายากมากการที่เราจะปั้นสหายเนี่ยให้เราโฟกัสในการปั้นนะครับว่าเอ้ยเอ่อตัวของสหายตัวไหนเนี่ยที่จะเราจะเล่นในเชิงระยะยาวผมแนะนำให้ all in ตัวนั้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมก็เชียร์จริงๆนะเออก็ส่วนตัวเนี่ยสหายที่ใครที่เล่นพญาหงส์เนี่ยก็จะเน้นไปทางแบบคล้ายๆกับของวันนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ พวกหลงหลงพวกอะไรเงี้ยนะครับผมพวกตัวของจูจูชิงมาหงจิ้นนะครับไต้มู่ไปตูกูปอนะครับจะประมาณนี้นะครับอืมแล้วก็พยายามนะครับเปิดหาตัวของสหายจะดีมากๆนะครับเพราะว่าเราจะได้เอามาอัพขั้นนะครับทุกคนเราเอามาอัพขั้นนะครับผมของผมก็จะประมาณที่ที่ที่ต้องการหานะ <laughs> เพราะว่าอยากได้มากเอามาอัพในเรื่องของ ดาวให้มันขึ้นนั่นเองนะครับผม น่าจะเล่นไอ้พวกนี้ยาวๆอยู่เฮ้ยมาสักทีห้อยรอดปั๊บ โอ้โหไม่ได้เลยทุกคนไม่มีสีอะไรเลยอ่ะโอ้เศร้าใน จบจัดนะครับอืมอีกสองทีไป อยากได้อ่ะ คือถ้ามันได้ตัวซ้ำมันจะนี้ไงทุกคน ถ้าได้ตัวซ้ำมันจะได้ของดีไงอืม ตะกอเกลือเปิดเกลือ ไม่มีสีทองเลยอุ้ย rate มันยากมากเลยฮัลโหลแม่จ๋า rate โคตรยากเลย <coughs> อันนี้เป็นตัวของกระบี่นะครับผมไอตัวของกระบี่เนี่ยผมพูดตรงว่า ส่วนตัวก็แอบไม่ค่อย ชอบสักเท่าไหร่แต่ว่าพี่เห็นพี่บอกพี่แกเทพอยู่แต่กระบี่เนี่ยมันก็เท่อยู่นะแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่อาจจะดองไว้นะครับผม อาจจะดองไว้อาจจะดองไว้นะครับ ประมาณนั้นแล้วกันเนาะนี่คือเป็นตัวของสหายของวันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวไปเราไปทะลวงกันก่อนทะลวงตุ๊ดกันดีกว่าทุกคนมา ตึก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 นี่ทะลวงตอนนี้เรา ขึ้นดาวแดงได้แล้วนะครับผมตอนนี้ก็จะดาวแดงก็จะเป็นนี่หูย เสียวอู่จนดาวแดงแม็กอะทุกคนเวอร์จัด <laughs> เสียวอู่เนี่ยเราจนห้าดาวแดงเลยนะครับผมลั่นจัดนะโอ้โหทะลวงกันแบบ ทะลวงตุ๊ดกันแบบหนักหน่วงมากนะผมเออ นี่ก็ยังไม่ค่อยมีวัตถุดิบในการทะลวงเท่าไหร่นะครับผมทะลวงไปมันได้ค่าตัวของพวกมันเอ่อค่าตัวของพลังเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพื่อนๆเผื่อใครที่ไม่ทราบนะทะลวงทะลวงไปเถอะนะครับได้แบบสหายมาก็ทะลวงทะลวงไปนะครับผมอ่ะแล้วก็ ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นพลังภายในนะครับอันนี้คือตรงสายมากๆนะครับเป็นสาย ซี ซี ที่ผมใช้นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอืม ก็เริ่มอัพไปถึงขั้นแบบบวกหลักยี่สิบแล้วนะครับทุกคนเนี่ยโอ้โห หนังสือเนี่ยแต่ว่าเราสามารถเลือกช้อปปิ้งได้เว้ยทุกคนอันเนี้ยสมมติ <coughs> หนังสืออันไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่ตรงสาย อ่ะอันนี้สมมติเราเริ่มดูแล้วว่าเอ้ยหนังสืออันนี้เราไม่ตรงสายเนี่ย damage ของพญาหงส์ลึกขึ้นนะครับเห็นไหมแล้วก็เพิ่ม damage ให้คอนเท่าเทียนอันนี้เราไม่ค่อยชอบแต่ว่า damage พญาหงส์เนี่ยเราเราชอบเราก็อาจจะแบบเฮ้ย อาจจะมาใส่ไหมอะไรเงี้ยครับผมอาจจะมีการเปลี่ยน way เอามาใส่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเป็นต้นนะครับซึ่งเราต้องมานั่งดูนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วนะครับผมอ่ะ อย่างตัวนี้สมุดของวันก็อันนี้ยี่สิบยี่สิบเฮ้ยอันนี้ยังยังไม่ยี่สิบนี่หว่า อืม อันนี้ยังไม่ยี่สิบนะอันนี้ตีบวกให้มันยี่สิบไปก่อนนะฮะ รับ อัคคีพญาหงส์เว้ยอันนี้อันนี้ได้อยู่นะลดลงเอออันนี้ก็ทำให้ damage มันเบาลงนะครับหมายถึงฝั่งตรงข้าม damage เราเบาลงนะอันนี้ผมเริ่ม all in ละเริ่มแบบเริ่มจัดหนักจัดเต็มแล้วนะเออแล้วก็ตัวของการ์ดวิญญาณนะครับผมตอนนี้ประมาณนี้นะครับผมการ์ดวิญญาณนะฮะหนักหน่วงอยู่นี่ การ์ดวิญญาณเอ้ยจะต้องตีบวกก่อนเปล่าวะหนุ่ม หัวเรียวหน้าเหรอหัวเรียวโอ้ยได้ติด critical นะฮะ อัดเลยอัดฉีดเลยอัดเต็ม max เต็มข้อไปหนุ่ม อันนี้เราไปแลกกันก่อนนะครับสัก เอาสักประมาณนี้แลกกัน หัวเรือหน้าไปตีบวกกัน เรียบร้อยสิบหกครับมันจะได้ critical อ่ะเวลาที่เราบวกเราไม่ได้ติดติด critical นะครับผมผมชอบใส่อะไรที่มันเป็น effect set อ่ะเนี่ยประมาณนี้ติด critical นะครับอันนี้ไม่มีนะอันนี้เป็นหญ้าหญ้าหญ้าไม่มีนะครับอันนี้บวกอะไรนี่อันนี้มีเฮ้ยอันนี้ติด critical นะเฮ้ยอันนี้เวอร์อยู่นะเอาครับติด critical ครับใส่ครับแล้วก็ตีบวกครับผมหนุ่มตีบวกไปแลกต่อไปแลกต่ออันนี้สำคัญมากเลยนะไอ้ประกายฟ้าเนี่ยใช้ใช้เยอะสี่แลกต่อไม่ได้ว่ะทุกคนร้านรวมอุ้ยร้านรวมแพ็คไม่ได้ดิผมจะเล่นสายคีแล้วครับผมผมจะเอาไอ้ตัวของพญาไก่ผมเนี่ยมันเป็นหมาเออแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าพญาไก่ผมเนี่ยออินกับเรื่องของสายคีแล้วจะเน้น damage แรงๆแล้วเอ้ยอันนี้เลื่อนขั้นใครนี่เอไม่พอว่ะหลอมไม่อยากหลอมนะครับไม่ไม่ไม่อยากหลอมครับเพราะ stat มันจะเสียอืมอืมเป็นแดนสวรรค์อันนี้เราต้องไปไปไปไฟรุ่นวัดใจกับพี่แกป่ะนี่ห้าสิบสี่เรามาดูของดีกว่า item ได้ตัวนี้อุ้ยโสมอันนี้ก็ดีนะอุ้ยแต่อันนี้ยังไม่เปิดนี่หว่าอุ้ยแต่อันนี้ก็ดีนะทุกคนเนี่ยอันนี้ดีนะครับหายากอยู่อันนี้เป็นกล่องอะไรนี่อุ้ยอันนี้ผมไม่รู้จักว่ะยังไม่เปิดนะอันนี้ผมว่าน่าน่าน่าเคลียร์อยู่ครับเพราะว่ามันใช้เยอะเออน่าเคลียร์มันใช้เยอะเนี่ยเนี่ยมันจะได้พวกสีม่วงพวกนี้มาหมดหมดตีหมดตีหมดใจนี่มันก็เคลียร์ได้ทุกอันนี่หว่าเวอร์ได้อยู่นะเคลียร์ครับเคลียร์ไปโอเคนั่นดอกไม้มาอันนี้เคลียร์ไปสูงสูงเฮ้ยได้ติดตั้งด่วนเลยนี่เราเลื่อนเวลแล้วนะเนี่ยมาทำดีลูกพ่อเฮ้ยได้อยู่มาบวกสิบหกตีบวกโอ้โหยังไม่พออีกเย็ดแค่อีกนิดเดียวเองน้องน้องอะไรเนี่ยถ้าหลอมเราได้ขึ้นเป็นตัวของวันนี้สุ่มรับนะทุกคนอันนี้ต้องไปดูสมุดภาพอะผมไม่ค่อยอยากจะเอาตัวนี้ขึ้น ยู อาร์ สักเท่าไหร่นะครับอยากให้มันตีบวกสิบหกมากกว่าตอนนี้หัวจะปวดในเฮ้ยเราตีบวกไหนขึ้นมาบ้างแปลว่าเอ้ยอันนี้อันอันนี้หลอมหลอมหลอมไม่ใช่หลอมสิอันนี้คือลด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 รีไซเคิลเออเนี่ยได้ละบวกสิบหกตีบวกตีบวกตาบสิบหกสวยงามได้อะไรได้ critical สามครับได้ critical สามจุดห้าเออได้คีสามครับอันนี้เซ็ตคีผมแล้วเนี่ยอันนี้ยังยังไม่มีตัวเปลี่ยนนะครับผมอ่ะอันนี้ได้ critical นะครับเนี่ยไอตัวของการ์ดนี้มี critical อีกปะไม่มีดิหาหาหา critical อยู่เนี่ยอยากได้ critical แบบแจ่มๆอ่ะทุกคนถ้าได้ critical มาใส่ตรงเนี้ยผมว่าเฟี้ยวเลยนะนี่ อยากได้ critical อะ critical มันจะได้ up แบบบึ้มๆหน่อย มันจะมีการ์ดบางการ์ดแหละถ้าเราบวกได้ปลามันจะได้พวกคีอย่างเงี้ยครับเห็นไหมของผมก็ถนัดล่าวิญญาณกับเน้นคีเป็นหลักอะเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็หนักหน่วงนะฮะ มันไม่มีวัตถุดิบในการตีขึ้นนะดิเพื่อนๆเนี่ยติดอันนี้ถนัดประลองนี่ผมไม่ค่อยชอบนะครับ อันนี้ถนัดล่าวิญญาณนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูในเรื่องของ offer กันดีกว่านะครับว่าของเรามันเป็นยังไงบ้างแต่ของผมผมบอกก่อนนะว่า ไอ ดี วันเนี่ยคือไม่ได้แบบโตขนาดนั้นนะทุกคนก็เล่นไปเรื่อยเปื่อย วัยรุ่นแบบเล่นไปเรื่อยอ่ะเออว่างก็เล่นนะครับไม่ค่อยได้ตาม meta ไม่ค่อยได้ตามใครสักเท่าไหร่นะแบบเล่นเรื่อยเปื่อยนะฮะ แล้วก็ตกปลาตกปลานี่ผมชอบมาก ผมเนี่ยแทบจะเป็นเทพเจ้าตกปลาไปแล้วอ่ะเอ้ย wankung กับเทพเจ้าตกปลาของเขาคนนั้น นี่ประมาณนี้ อืม นี่ประมาณนี้นะครับ นี่อาวุธถังมาแล้วนี่หว่า ซี พี ของหลายคนเนี่ยคือไปไกลมากเลยนะครับผมแต่ว่า wankung เนี่ยคือไม่ได้นะครับผม ซี พี ของแต่ละท่านเนี่ยคือไปสองสามแสนกันหลายคนแล้วนะฮะแต่อีนี่คือแบบ <laughs> สายวงแหวนนะเราชอบวงแหวนฮะนี่อะไรเงี้ย บูชาเทพเสียหลวงเฮ้ยอันนี้ตกปลาอันนี้มันมีกิจกรรมเยอะมากเลยกิจกรรมคือแบบโคตรเยอะ กิจกรรมเยอะจัด กิจกรรมเกมนี้แจกเยอะมากเลยนะทุกคนถ้าใครที่มาเล่นก็เล่นได้นะครับกิจกรรมแจกเยอะมากๆนะครับผม เยอะแบบเยอะมากเลยอะ เราไปหาของก่อน ทำ quest กันไปด้วยนะครับหาของ บรรลุขั้นตอนนี้ยังไม่ถึงไหนนะครับผมมันห้าสิบสี่แล้วเนาะห้าสิบสี่แล้วนะครับใช่ปะ แต่ตอนนี้น่าจะติดห้าสิบสามอยู่ตีบวก เอาไปตีบวก item กันเถอะทุกคนปึ๊บเรียบร้อย เริ่มท้าดวล ทีม อุ้ยสร้างทีมมา มาเลยเพื่อนมาเลย ห้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบเก้าแสดงว่าทีมนี้น่าจะต้องตึงพอสมควรเราต้องใช้ support ป่ะนี่ เฮ้ยอย่าทะลุเฮ้ย up เวลก่อน up เวลก่อนน้อง อ่าสวยงาม ตั้งค่าทีมก่อนนะครับไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอ พี่โหด ไม่เอา ซี ซี เราจะเล่นเจาะนี่เราจะเล่นเจาะ ไปทีมนี้ เราจะเล่นเจาะครับ เริ่มท้าดวลมา วัดใจกันดิพหนุ่ม วัดใจกัน บวกเลยบวกเลย ไม่ได้เก่งน้องไม่ได้เก่งอันนี้เป็นคอมหลักที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน นี่เอาระเบิดวงแหวนวิญญาณไปเลยแล้วเซตหยอมันเลยครับตีตึงตึงตึงขี่ขึ้นมาแบบสุดจัด ตึงตึงตึงเฮ้ยจุ๊บ อะไรหนุ่ม นี่ จุ๊บดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลหลบหลังหลบหลังอะดิจิตอลนี้ พยายาม spam damage ให้แบบหนักหน่วงมากนะครับ อืม นะครับ โอ้แต่พี่แกถึกจริงนะเว้ย damage พี่แกไม่มีแต่พี่แกถึกมากนะผมโคตรถึกเลยอ่ะ อ่า มาดิมาดิ แต่ damage เราแรงจัดเลยว่ะทุกคน damage นี่คือเราอู้ฟู่อยู่นะทำไปเล่นไป เออแรงอยู่เรียบร้อยไม่ได้เก่งบอสอะ เป็นไงเก่งกับ พี ซี นะเก่งกับตัวแบบตัวละครแบบนี้แหละ <laughs> ไม่ได้ไปไหนกันแต่เก่งกับแค่นี้แหละทุกคนอืม ความสุขนะเล่นแล้วมันมีความสุขนี่เออ ก็กระดูกวิญญาณเนี่ยผมยังไม่ได้แบบมีอะไรเยอะเลยนะกระดูกวิญญาณมีแค่เนี้ยคือเล่นแบบสายมันอย่างเดียว <laughs> เฮ้ยอันนี้ดีว่ะ เวอร์ เอ เฮ้ย ป้องกันหางฟีนิกซ์เฮ้ยอันนี้ผมว่าเฟี้ยวว่ะมันมันเป็นมันเป็นเซตว่ะมันเป็นเซตว่ะอันนี้น่าสนใจว่ะทุกคนเราต้องไป หาประกอบแล้ว เพื่อนๆเท่าไหร่กันบ้างนะครับหนุ่มๆ อาวุธวิถีอาวุธเยสเอาเรื่องสร้างเยสเอาเรื่องสร้างอาวุธ โอเค สร้าง มา ตีบวกโอ้ยออินปะเนี่ยอันนี้ต้องออินปะนี่ <laughs> เราต้องออินตีบวกปะนี่เว้ยมาละติดตั้งอาวุธแย่แย่ โอ้ยมันต้องสักหน่อยแล้วเพื่อนเอ้ย อ่ามาดูกัน เสริมแกร่งเอ้ยจะตีบวกได้นี่หว่าเอ้ยนี่ไง เอ ต้านทานประลองโอ้โหหัวจะปวด อะไรอีก ต้านประลองจะเจริญพรโยมฮัลโหล อืมนะ เออชีวิต อ่าหมดแล้วนี่หว่าคลิกเพลินไปหน่อยโทษที เฮ้ยเขาบอกค่าตีบวกอะไรนี่เสริมแกร่งอ๋อนี่ไงประมาณนี้ อ๋อ อ๋อมันล็อกค่าได้ด้วยเหรอ อ๋อแบบนี้อ๋อถ้าแบบเราตีต่ำมันสามารถเสริมแกร่งได้ต่ออย่างงี้ปะ อ๋อผมเข้าใจแล้วโอ้ feeling มันเป็นแบบนี้นี่เองสินะ อ๋อ โอเค อันนี้ผมไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้มาก่อน <laughs> เรียกว่าสนุกดีนะฮะอืมเฮ้ยเราได้ตัวของอันนี้แล้วว่ะตัวของไอเงาปรสิตสังหารแล้วนะครับ เป็นแพสซีฟเหรอไหนดูซิมันสามารถใส่เฮ้ยมาว่ะไหนดูดิไหนดูดิลองเล่นลองเล่นดู ซูมออกซูมออก เชดที่จัด เฮ้ย cooldown แป๊บเดียวเลยนะนี่เป็นการทำ damage ทุกคนเฮ้ยโอเคอยู่มันเป็นการทำ damage หมู่นะครับใช้ได้อยู่นะครับไม่แย่นะ ในมุมมองผมว่ามันโอเคเลยแหละนะครับเงาปรสิตสังหาร เท่เท่ ก็เหลือแค่ไปไปหวดนี่ไปหวดไอ้นี้ ร้อยห้าสิบผมว่าร้อยห้าสิบเราน่าจะหวดได้แล้วนะเดี๋ยวดูดิ ทีมที่ผมใช้ ประมาณนี้เดี๋ยวลองดูว่าพร้อมหลักๆมันต้องต้องการใช้ฮิวหรือเปล่าถ้าต้องการใช้ฮิวก็โอเคค่อยค่อยใช้ฮิวแต่ถ้าไม่ต้องการก็ไม่ต้องใช้นะครับผม โอเคมาครับเซตยอไปเต็มที่ครับเต็มที่ชีวิต อืม มาครับอือหือตึมก็ให้เย็ด อู้แต่ว่าสุดจัดอยู่นะ เฮ้ยเราถึกอยู่ว่ะทุกคนโคตรถึกเลย อืมตีโคตรแรง เงาปรสิตสังหาร โอเคสวย <coughs> เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องอาศัยฮิวเลยวะเฮ้ยนี่ดิจิตอลก่อน แทบจะไม่ต้องอาศัยฮิวเลยครับทุกคนได้อยู่ผ่านได้อยู่ เออ ต้องหลบมาที่ตัวของไต้มู่ไปครับผม หลบมาตรงนี้นะครับ เฮ้ยไม่ใช้ฮิวก็ผ่านได้อยู่แต่บางด่านต้องใช้ฮิวครับเพราะว่า monster แม่งตีแรงจัดเลย อืม monster ตีแรงมากนะผมอันนี้เราอยู่ของเกาะของไต้มู่ไปเราสบายนะเพราะพี่แกแทงจัดนะฮะ อ่าแต่ว่า damage เราจะพอเปล่าเออ damage เราพออยู่วะ สไลด์หนอนไปหนึ่งกรุ๊ประเบิดตึ้ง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  มาดิครับก็มาดิครับหนุ่มเซตดอไปเลยหนุ่มโหตีโคตรแรงอ่ะสี่ห้าหมื่นแรงจัดแรงจัด ตึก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  ได้ปะผ่านผ่านได้อยู่ ไม่จำเป็นต้องฮิวเลยวะทุกคนเราไซส์ <laughs> เรา set damage เข้าไปแบบเซตดอไปเลยวะเออมาร้อยห้าสิบ ไอ้ด่านนี้ผมไม่ค่อยอยากจะฝืนไต่สักเท่าไหร่นะผมเน้นแบบไต่ความแบบเอาความสบายใจดีกว่าครับเฮ้ยเฮ้ยมันตีแรงจังวะ อุ้ยแล้วโหเมื่อกี้เรากำลังกด skill อยู่นะครับเราไปเคลื่อนที่นะ skill cancel เลยนะผมเราไม่ได้ตีแรงเลยนี่ อืม โอ้ยแม่งเจ็บจัดว่ะอันนี้ต้องใช้ฮิวเข้าสู้ปะนี่ น่าจะน่าจะพอทันอยู่นะผมว่านะ ตัวของไต้มู่ไปคือจะโดนจะตายแล้วตอนนี้ <laughs> โดนทุกอย่างเกินไปอันนี้จะแบบไม่อยู่แล้วเว้ย เฮ้ยจูจูชิงจะตุยเย่แล้วอันนี้ต้องใช้ฮิวนะผมว่านะ ใช่ปะเราต้องใช้ฮิวปะเราพยายามเล่นบอสก่อนเลยอะ บอสแม่งถึกจัดเลยอะสามสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ยไหวอยู่ประมาณนาทีนึงเฮ้ยดิจิตอล อืม ตายไปหนึ่งมรณะนะครับจูจูชิงจูจูชิงมันเป็นตัวที่แบบตีใกล้ครับไม่ไม่แปลกครับที่แกจะโดนเซตหยอเอาอะ หลบก่อนหลบก่อนเฮ้ย หลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยเฮ้ย เออเพื่อใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยตายตายจะตายหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยระเบิดวงแหวนเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอีกนิดนึงอีกนิดนึงลูกพ่อ สวย มาตีตีตีสดงดเชื่อเบื่อทวงมาดีเกือบแตกเฮ้ย เรียกว่าโอ้โหเหงื่อตกเลยเมื่อกี้ ทำเป็นเล่นไปนะเราไม่ใช้ฮิวเราใช้ damage สดเลยเมื่อกี้อืมได้อยู่ได้อยู่ โอเค ทำตามเงื่อนไขพอเลยครับผมขี้เกียจทำเยอะนะครับบรรลุขั้นนะตอนนี้เราเหลือแค่ไปวิวห้าสิบสี่ให้ได้นะครับทุกคนวิวห้าสิบสี่เนี่ยไม่นานนะครับผมแต่ว่ามันอาจจะต้องจำกัดในเรื่องของ ระยะเวลาเข้ามาแซมนะครับผมวิวห้าสิบสี่นะฮะล่าสัตว์วิญญาณเนี่ยดูดิ วงแหวนที่หกอันนี้วิวหกสิบเนาะ วิวหกสิบปลดนะครับอันนี้วิว ไปไปล่าวิญญาณเถอะทุกคน ผมว่าเราน่าจะผ่านได้นะไอวงแหวนเนี่ยไม่น่าจะยากมากนะครับ แต่ผมว่าเราเราไม่เอา heal ไปก็ได้นะเราเอาเน้น support ไปดีกว่าไปตั้งค่า skill ดีกว่าวะปึ๊บ เอานี้ออก แทนที่ ถอดออก ตั้งค่า skill เอาเป็น healing ดีกว่าวะเพราะว่ารู้สึกว่า มันหนักหน่วงเหลือเกินดิเออ ใช้ใช้ทีมไหนดี ใช้ทีม damage เลยไป มันหนักหน่วงเกินนะดีน้อง ไป อันนี้เราเน้นกด heal เลยนะครับทุกคนมาปั๊บกด heal ก่อนเลยครับ เนี่ยฮิวให้เพื่อนแบบนี้ <coughs> ฮิวได้ฮิวได้ set damage ครับผมยัดยัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง full option damage นี่ โดนครับ แล้วก็เอ่อตัวของ skill นะครับผมทุกคนอ่ะ ตัวของทักษะ skill นะครับอืมอันนี้อันนี้นะครับมันจะมีการเปิดการใช้งาน passive เนาะซึ่งไอเปิดการใช้งาน passive เนี่ยเพื่อนๆน่าจะได้กันหลายๆคนแล้วนะครับผมอ่ะก็มันมีหลายแบบนะครับผมมันเออมันมีสองแบบก็คือทุกครั้งที่เพลิงอสูรนะครับระเบิดเนี่ยมันก็จะเป็นการทำ damage ลึกขึ้นนะ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องเป็นเวลาสิบห้าวิเนาะอันนี้ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับแต่ว่ามันมีเงื่อนไขก็คือต้องเป็นเพลิงอสูรนะครับแต่ผมอ่ะใช้ตัวของฟินิกไฟนะครับผมทุกครั้งระเบิดฟินิกไฟเนี่ยทำให้ damage เพิ่มขึ้นอ่ะ สิบสี่ เอ่อ สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือแบบเหมือนทำ damage แรงขึ้นผมก็เลยใช้เป็นตัวของเอ่อฟินิกทะลวงผลานทะอะไรนะ ผลานฟ้าเออไอตัวเนี้ยนะครับผมก็แนะนำนะครับใครที่เล่น deck ตามวันก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผมประมาณนี้ แพ้ เฮ้ยมันแพ้ได้ไงนี่ ไปก่อนเฮ้ยมันแพ้ได้ไงนี่หนุ่ม รอดูเลยแพ้เฉยว่ะ เราฮิวอันนี้เราฮิว เฮ้ยทำไมมัน cancel นี่อ๋อเรากดเหรอแป๊บนึงออกก่อน ทำไม cancel นี่เฮ้ยทำไมถึงแพ้ มันไม่ใช่มันไม่ใช่สักครู่นะแสดงว่าเอา healing ไม่จำเป็นนี่ แล้วถ้า healing ไม่จำเป็นก็เอานี้ไปเลยแล้วกันทั้งนั้น เดี๋ยวลองดิเฮ้ย เฮ้ย ซี พี เราเราเราพอป่ะอุ้ยแสนเจ็ด ซี พี เราแสนเจ็ดทุกคน ไม่พอเออ ซี พี ที่มันต้องการแสนเจ็ดผมแสนสี่เองมันไม่พอนี่ไปเราต้องใช้ทักษะขั้นสูงในการสู้ละ ไปตีตึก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 เซตดอไป พยายามไปอยู่ที่ใต้มู่ไปครับโลใต้มู่ไปครับ มาครับเวลาเหลือหนึ่งนาทีครับคิดว่า damage เราน่าจะเพียงพอนะแต่ว่าเราจะรับ damage บอสได้หรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ สหายเรามาดูสหายเราดิ สหายนี่คือจะโดนเซตดอแล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ โอ้ติด stun ด้วยว่ะ โอ้ผมว่าต้องมี healing เข้ามาแซมด้วยว่ะถ้ามี heal เวลาไม่พอนะทุกคนจริงจัง ระเบิดปึ้งปึ้งปึ้ง ตูนมาครับจังหวะนี้โอ้โหต้องมีฮิวว่ะทุกคน damage เราเอ้ยยังไงพอปะทันไหม ไม่ทันว่ะอันนี้ไม่น่าทันนะ ชึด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 ตึงตึงสิบสามวินะครับผม ไม่แบบไม่ผ่านไม่ทันนะ damage damage มันเบาบางเกินไป ไม่ทันว่ะ ซี พี ของเรามันน้อยเกินไปดิ เราต้องไปอัพขั้นเพิ่มนะครับล่าวิญญาณต่อ ได้แค่วงแหวนที่สี่อ่ะทุกคนเอ้ยวงแหวนที่ห้านี่วันนี้ได้เคลียร์แค่ตรงเนี้ย ปึ๊บ เคลียร์ไป อืมเคลียร์ไป เราเอา อี เอ็กซ์ พี นะครับเคลียร์ไปจบนะครับไม่มีอะไรเลยนะฮะในเคลียร์นี้ อันนี้จบแล้วนะครับแล้วก็ dungeon ไอ้ dungeon นี่นานมากเลย dungeon นี่โคตรนานเล่นอย่างนานนะฮะ แล้วก็ทักษะตกปลาอันนี้ภูมิใจนำเหนือมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการตกปลาแบบโนหนึ่งทุกคนอ่าทักษะชีวิตนะฮะ อันนี้ผมขุดหนักมากเลยนะดูดิเป็นไง ขุดแบบเวลอันนี้คือมันตันเวลยี่สิบเอ็ดใช่ป่ะ wankung เวลสิบสามนะครับผมแล้วก็ เอออันนี้เก็บนะอันนี้ขุดนะครับ แล้วก็ตกปลาใกล้ละใกล้จะสิบห้าละตกปลาเนี่ยใกล้จะสิบห้าละอาทิตย์หน้าน่าจะสิบห้าได้นะแบบสบายสบาย <laughs> wankung วัยรุ่นตกปลานี่คือผมชอบตกปลามากรู้สึกว่าแบบ มันได้โกเยอะดีอ่ะมันได้แบบเขาเรียกว่าทองเยอะดีนะผมชอบนะเออเป็นคนที่แบบชอบเงินชอบเงิน โกเนี่ยประมาณ สามสิบเค แล้วใช่ป่าวะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนเอ้ยสามแสนแล้วเหรอนี่ เฮ้ยมันเยอะจังวะ ได้เหรอหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนเวอร์ โอ้โห wankung มันร่ำรวยเงินทองวันนี้ ขายของไป ตกปลานะครับ เราใช้อะไรเหยื่อโอ้เหยื่อเราไม่มีอะดิทุกคน ตกปลาแบบ เอ เอฟ เค อืม เอ้ยสวย พยายามดันค่าขึ้นอยู่นะครับผมใครมีจิกก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับหนุ่มๆนะ เลื่อนขั้นไม่มีแล้วนะครับเหลือแค่ตีบวกตอนนี้ไม่มีของตีบวกกันดีเรื่องเรื่องอ่ะไม่ได้ฟาร์มสักทีของไอโรด อืมพี่แต่ไอ้ถ้าเป็นคอเนี่ยมันมันมีของดีวะอันนี้แบบยังไง ต้านทานประลองต้านทานประลองเพื่อใครนี่เฮ้ยฉลาดล่าวิญญาณว่ะแต่เราใส่ไปแล้วนี่ อันนี้คืออะไรไม่มี critical เลยเหรอ จบแล้ว ไม่มีเลยอ่ะมาหงจิ้งไม่มีเลยอ่ะ อือเศร้าเท่เศร้าเท่ เนี่ยไอตัวเนี้ยผมอยากได้มากเลยอยากได้แบบ critical อ่ะ critical แบบบึ้มบึ้มอันนี้ เฮ้ยอันนี้มัน เราใส่ได้นี่นี่แทนจูจูชิงไปเลยครับได้คีนี่ถ้าบวกสิบหกเราได้คีนะครับทุกคนแบบลั่นๆอันนี้ไม่ได้ดิ อืม ขนาดล่าวิญญาณนะครับ รอตีบวกคีสิบหกอ่ะเนี่ยไล่มานั่งไล่ทำการ์ดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัดรวมกันดีกว่าว่า ภาพตัดรวมของเรามันเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับผมไหนดูตัดดี status อืมโอ้ crit rate โคตรกึ่มเลยอ่ะ crit rate เจ็ดสิบเจ็ดสิบเก้านี่โอ้โหเหลือเชื่อนะฮะ ขนาดล่าวิญญาณน้อยมากนะครับผมแล้วก็พลังวิญญาณน้อยมาก เจริญพรโยมาโลก็ตามนั้นแหละครับวัยเล่นวัยรุ่นแบบเล่นไปงั้นๆไปวันๆนะฮะเออสนุกจริงสนุกจริงเกมเนี้ยนะครับก็เพลินๆดีนะฮะแต่ว่าเพลินสุดคือตกปลานะครับแค่นั้นแหละบีไปแล้วบาย